ก็จะมีหลากหลายเลย สีสวยมากๆ สีแดง อันนี้ก็จะเป็นโกศล โกศล โกศลนะคะ โกศลอะไรไม่รู้ตรีชฎา มามันก็จะต้นเล็กไม่ใหญ่ไม่ใหญ่ ตอนนี้มันเริ่มโตแล้วค่ะ สวยๆงั้นเลยเนี่ย บอนสีนั้นก็จะมีหลายพันเลย อันนี้น่าจะเป็นอะไรเหลืองอะไรก็ไม่รู้ โกศลพาดูบอนแล้วกันเนาะ บอนสีจะสวยหางใหญ่เนี่ย เป็นกระถางมังกรเนี่ย เป็นอะไรเนี่ย ช้างด่างเหลืองด่างขาวไม่รู้อะ เนี่ยใบมันด่างสวย กระถางเล็กๆข้างบ้านเต็มเลย อันนี้ก็เป็นอะไรนะ ดอกก็จะสวยนะเนี่ย ตะพุตาน เนี่ยต้นโตและพุตาน สวัสดี เคลียร์ใบไม้หน่อย เคลียร์ใบไม้หน่อยค่ะ สวัสดีค่ะ ใบกลม เป็นด่างชมพูใบกลม เนาะ อันนี้ก็เป็นจะใบกลมเหมือนกัน แล้วก็ อันนี้ นี่บอน นี่อันนี้สวยมากเลย แดงแดงเนี่ย ใบแดง แก้วสารพัดนึกตัวผู้ นี่มีหน่อเต็มเลย หน่อกำลังออกมาเนี่ย ไลฟ์สดเก็บคะแนนจ้ะ นะคะ บอนสีสวยๆค่ะ สวยๆ อันนี้อะไรนะ เต็มเลย อันนี้ต้นใหญ่อยู่ แล้วมีต้นในนี้อยู่ต้นอยู่ด้วย เศรษฐีเงินหนา สวัสดี แดง ไอ้นี่เลย ตัวนี้ก็จะเป็นสีชมพู สีชมพูเนาะ นี่โอเค มันตรงนี้ข้างบ้านมันก็จะ มืดนิดนึง ไม่ได้เปิดไฟ แล้วก็มีกล้วยไม้เนาะ เนี่ยกล้วยไม้ ชมต้นไม้กันนะคะ เขาเรียกอะไร เขาเรียกอะไรเหลืองๆก็ไม่รู้ ต้นงามมากเลยเนี่ย สวัสดีค่ะ สวัสดี นี่ต้นงามมากเลยอ่ะเนี่ยด่างชมพู ด่างชมพู อันนี้ต้น ต้นหนึ่ง แล้วก็นี้ก็จะมีเป็น สวยๆทั้งนั้นเลย นี่ก็เป็นโกศลเหมือนกันเลยนะคะ เดี๋ยวจะไป ทำต้นไม้หน่อย ชมไปเรื่อยๆค่ะ เนาะ ชมพู ลายสวย อืม นี่ เรียกต้นมิกกี้เมาส์ ไม่ค่อย ต้นงามแต่ไม่ค่อยมีดอก ดอกน้อย ไป เดี๋ยวพาไปชม ชมจำไม่ได้ละ ด่างชมพูเนาะ อะไรกะเนี่ย ด่างชมพู ก็มีก็ ชมสวนกันนะคะ สวนไม้กระถางค่ะ ต้นงามมากเลย เออ อะไรช้างด่างเหลืองด่างขาวอะไรนี่แหละ มันงาม มีชื่อเนาะ พอนานๆไปชื่อมันก็หาย มันจาง มันจางลง บอนเนาะบอนบอนสีต่างๆเนี่ย บอนสีต่างๆค่ะ มีหลากหลายเลย ตอนเอฟ กำลังงามๆเลยค่ะเนี่ยบอน อันนี้น่าจะเป็นแตงโมเนาะแตงโม อ่าอันนี้อะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้แล้ว อันนี้อะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้แล้ว อันนี้อะไรเนาะ อันนี้อะไรนะสวย อันนี้ก็จะสีหวานหวานเป็นชมพูม่วงอ่อนๆเป็นพวงเหมือนกัน เนี่ยอันเนี้ยแต่ยังไม่ออกดอก ได้ ต้นไม้ก็จะมีหลากหลาย อันนี้ก็จะ สักใบไทรใบสักแคะเนาะ เรียกต้นมิกกี้เมาส์ไม่ค่อยต้นงามแต่ไม่ค่อยมีดอกดอกน้อย ไปเดี๋ยวพาไปชม ชม สวัสดีค่ะคุณหนูเพียร สวัส สวัสดีนะคะ ใบมันแก่มันก็จะสีออกเข้มและสีออกลึก สีแดงแดงชมพูเข้มเข้ม สวัสดีคุณสุ ต้นไม้ในกระถางค่ะ สวัสดีคุณจำปี หนาวไหม ทางนู้น กำลังงามงามเลยค่ะ เนี่ยบอน อันนี้น่าจะเป็นแตงโมเนาะ แตงโม ดูบอนหลังบ้าน หลังบ้านไง โอ้ มันมืดนี่นะ นี่ไง เนี่ย โอ้โห เต็มเลย เขาเรียกอะไร เขาเรียกอะไรเหลืองๆก็ไม่รู้ ต้นงามมากเลยเนี่ย สวัสดีค่ะ มันมืด